สวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะ อาจารย์ดูแบบไทยค่ะใต้คลิปนี้ให้เช็ค ในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเอาเองนะคะสำหรับคลิปนี้ดวงความรักคนโสดค่ะชาวธาตุน้ำเดือนมีนาคมเดี๋ยวเรามาดูคุณหน่อยนะเดือนนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวธาตุน้ำเดือนนี้อาจารย์มีความรู้สึกว่าคุณมีความเป็นตัวของตัวเองมีความหนักแน่นมั่นคง คุณไม่ได้อยากที่จะพูดหรือทำอะไรในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่มันเหมือนกับว่าคุณโฟกัสในเรื่องของงานของเงินนะคะหรือแก้ปัญหาอะไรบางอย่างหรือมันมีเป้าหมายมีโกบางอย่างที่คุณต้องการจะพิชิตให้สำเร็จนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกอยากจะเบรกไว้ก่อนเพราะอะไร เพราะว่าพลังงานนะคะ ในก่อนหน้านี้ หรือที่คุณกำลังรู้สึกยังติดค้างอยู่คือมักจะเจอความรักที่มันไม่ค่อยชัดเจน คุณจะรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าสภาวะการแบบนี้กับลางสังหรณ์แบบนี้ความรักที่คุณพบเจอหรือคนที่เข้ามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะมักจะยังไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้คุณก็เลยเอาเวลาไปโฟกัส ที่งานที่เงินที่ภารกิจหรือความมั่นคงในจิตในใจในชีวิตของคุณ ประจวบเหมาะกับว่าตัวคุณนะคะคนที่เข้ามาหรือเจอในที่ทำงานหรือเจอที่ไหนก็ตามเนี่ย เวลาก็ไม่ค่อยตรงกันมามาหายหาย on on off off คุณก็เลยรู้สึกว่า เราไปเปลี่ยนเขาไม่ได้เนาะคุณก็เลยหยุดอยู่ที่ตัวเองดีกว่าพิจารณาตัวเองทำในส่วนของตัวเองดีกว่านะคะแต่ถ้าลึกๆในใจอาจารย์มีความเชื่อว่า ถ้าคุณผ่าน ช่วงนี้ไปได้เดือนนี้ไปได้ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักมีแต่เดือนนี้นะคะคุณมีบททดสอบแต่ถามว่าผ่านได้ไหมผ่านได้เพียงแต่ว่าอย่าเข้าไป ลงใจลงตัว ลงทุนกับความรักที่ไม่ชัดเจนถ้ารู้แล้วนะ หรืออยู่ในสภาวะนั้นให้เอาตัวเองออกมานะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเดือนนี้ มีใครนะคะที่เข้ามามีบทบาทในความรักของคุณ เป็นคนที่โดดเด่นนะมีโอกาสเป็นคนเกิดวันอังคารได้เป็นคนที่ มีความโดดเด่นอาจจะเป็นคนที่คุณน่ะ ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้คนคนนี้เป็นคนที่มีความปลีกวิเวกสันโดษ นะหรือเป็นสายมูสายบุญหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือมีวุฒิภาวะความคิดนะคะในเรื่องของบาปบุญคุณโทษความเชื่อ ในเรื่องของศาสนานะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่เป็นคนโสดคนไม่หรือเป็นคนที่ห่างหายความรักมาเนิ่นนาน นะเป็นคนที่คุณไม่คาดคิดว่าเขา จะแอบส่องแอบมองหรือชอบคุณคนคนนี้รอจังหวะเวลาเข้าหาคุณในเดือนมีนาคมนะเขารอให้ตัวเขาเองเนี่ยพร้อมก่อน มีความสบายใจหรือรู้สึกว่า เหมาะสมนะคะต้องบอกกันว่าคนคนนี้นะคะ ไม่เกี่ยวกับอายุนะแต่จะมีความเป็นผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะบุคลิกภาพ ความคิดจะเป็นผู้ใหญ่ เกินอายุ นะคะหรือเกินประสบการณ์ที่เขาเป็นอะแต่การแสดงของเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่คือมีความนิ่งนะคะ บางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะอายุเท่านี้ทำไมดู เป็นผู้ใหญ่นะคะ อาชีพอาจจะเกี่ยวข้องกับอาชีพพวกการไฟฟ้านะคะการประปาโลหะ หัวหน้าเจ้านายแสงสว่างบริษัทหลอดไฟก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งว่าเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นวิชาชีพเฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นอาจารย์ศาสตร์นั้นศาสตร์นี้ผู้รู้ศาสตร์นั้นศาสตร์นี้หรือแม้กระทั่งว่าผู้รู้ทางจิตวิญญาณก็ได้เช่นกันหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งชิปปิ้งเรือเดินทางของนำเข้าส่งออกนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าธุรกิจการลงทุนการเงินการออม นะคะต่างๆเป็นต้น หรือของสวยของงามเสื้อผ้าแฟชั่นเครื่องประดับ ของที่ทำให้ผู้หญิงสวยหรือบุคลิกภาพของคนดีขึ้นนะคะการแต่งเนื้อแต่งตัวคอสตูมต่างๆได้ ทีนี้คุณคนนี้เนี่ยนะคะมีโอกาสเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกรรมกรธาตุลมมิถุนตุลกุม นะคะโดดเด่นที่เป็นชาวราศี กันลัคนาราศีกันด้วยนะคะคนคนนี้แอบส่องแอบมองคุณที่แรกเนี่ยไม่มั่นใจจะเข้าหาคุณ เป็นไปได้ว่าตัวเขาเองอะนะคะมองดูตัวเขาเนี่ยเขามองว่าเขาเป็นคนสมถะเนาะเรียบง่ายมองตัวเองติดดินมองตัวเองเป็นคนธรรมดาทั่วไป อาจจะเป็นกังวลนิดนึงว่าเอ๊ะฐานะเขาไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองมากมายนะคะแต่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถโดดเด่นบุคลิกภาพโดดเด่นมีเสน่ห์โดดเด่นนะทีนี้เขามองมาที่คุณเขามองว่าคุณอะนะคะดูเป็นคนสวยคนหล่อคนเก่งคน active คนมีความมั่นคงหรือเป็นที่ยอมรับ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าได้แต่รอเวลารอดูมาเรื่อยๆเรื่อยๆในเดือนนี้ที่อาจารย์ดูอยู่เนี่ยเป็นเดือนกุมภา อาจจะยังแอบอยู่ แต่เดือนมีนาค่ะ จะแสดงตัวเองเข้ามามากขึ้นมี2กรณี1มาทางในเรื่องของติดต่อเรื่องงานถ้าอยู่ในสายอาชีพหรือในที่ทำงานเดียวกันกับ2ทางสื่อออนไลน์จะตามมานะคะ เดี๋ยวดูซิว่าคนคนนี้คิดอะไรเกี่ยวกับคุณถึงมีความ อยากจะเข้ามาในชีวิตคุณ ตัวเขาเองอะค่ะ ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมันแนวโน้มสูงนะที่คนคนนี้จะอยู่ในลักษณะของเพื่อนพี่น้องคนรู้จัก ไม่ใช่แฟนเก่าคนนี้ไม่ใช่แฟนเก่านะคะต้องบอกก่อนคนคนนี้จะสามารถเป็นลูกค้าได้เป็นเพื่อนนะในที่ทำงานในองค์กรในแอเรียหรือเพื่อนในสื่อโซเชียลได้นะคะคุณคนนี้มีความรู้สึกถึงการ เป็นเซนส์อะไรบางอย่าง อาจารย์ว่าคนคนนี้เป็นผู้รู้ทางจิตวิญญาณหมอดูดูดวงโหราศาสตร์ หรือเป็นคนที่สนใจในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูการนับถือการไหว้ คนคนนี้สัญชาตญาณหรือเซนส์แรงนะคะเขาเชื่อว่าคุณเป็นคนที่ใช่ และเขาอยากพัฒนาและเขาก็รู้ตัวเองว่า คุณคือคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกถึงการอยากจะมีคู่มีความรัก คนคนนี้ไม่ได้ตกหลุมรักใครง่ายๆ ถ้าก่อนหน้านี้เขาเคยแต่งงานนะ การแต่งงานครั้งนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของความเหมาะสมผู้ใหญ่ หรือ ความกตัญญูการตอบแทนอะไรบางอย่างนะคะในเรื่องของสังคม แต่เมื่อถ้าเขาเลิกลาหย่าร้างม่ายมาเนี่ยนะคะก็มีคนให้ความสนใจแต่เขาไม่สนใจใครนอกจากคุณนะ เขาอยากเริ่มต้นกับคุณอะ อาจารย์ว่าเขากับคุณมีความต่างกันยกตัวอย่างเช่น อาจจะเรื่องตำแหน่งงานหรืออายุ หรือประสบการณ์ชีวิตอะไรบางอย่างนะคะมันมีความต่างหรือฐานะก็ได้ หรือลักษณะของความเป็นอยู่ในสังคมก็เป็นไปได้ แต่จะมีความต่างนะคะแต่คนคนนี้เขามีความเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองนะคะอยากพัฒนาเป็นคนรักกับคุณ เป็นแฟนกับคุณ ตัวเขาเองอะรู้ใจแล้วล่ะ ว่าเขาชอบคุณ รู้สึกดีกับคุณ อยากปลูกต้นรักกับคุณ นะคะเดี๋ยวขอดูนะคะ การ take action หน่อย คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ได้นะคะ วันจันทร์วันศุกร์ได้ ตัวเขาเองค่อนข้างระมัดระวังในการแสดงออก ถ้าอยู่ในที่ทำงานเดียวกันเนี่ย ตัวเขาเองก็จะทำตัวปกตินะคะดีลงานปรึกษาหารือผ่านมาผ่านไปนะคะ อะไรก็ตามนะ เขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะกว่าจะเข้าหาคุณอย่างเต็มตัวเนี่ยนะคะ ก็คิดหลายตลบอยู่นะคะ เป็นคนที่บางทีเนี่ย ระแวดระวังมาก กลัวโดนจับตามองนะคะ กลัวสังคมนินทา กลัวเสียนะคะ เรื่องของภาพลักษณ์ระบบงานนะคะ หรือแม้กระทั่งกลัวว่าคุณจะปฏิเสธ ก็กลัวอกหักอยู่ เพราะเขามองคุณดี เขามองคุณมีเสน่ห์สวยหล่อ ดูดีอะไรก็ว่ากันไปตามสไตล์ของคุณนะคะ หรือคุณเป็นคนที่มีความสำเร็จในแบบของคุณ ซึ่งเขาเนี่ย รู้สึกว่าคุณมีข้อดีเยอะมาก นะอาจจะทำงานเก่ง มีความรู้ความสามารถนะคะ ตัวเขาเองก็เลยมีความรู้สึกว่า ขอตั้งสติก่อน <laughs> ตั้งศูนย์ก่อนนะคะ จะเข้ามาแต่ก็มีความกลัวอกหัก หรือแม้กระทั่งว่ากลัวจะเสีย มิตรดีๆไป อย่างเช่นว่าทำงานสมมุติทำงานอยู่ในสายงานเนาะ แล้วเข้ามาจีบมาอะไรอย่างเงี้ย ก็กลัวว่าสังคมจะติฉินนินทา หรือจากคนที่ดีลงานกันด้วยความสนิทใจไว้เนื้อเชื่อใจโฟลกลายเป็นว่าคุณไม่กล้าคุยด้วย อันนี้คือความคิดความกลัวนะคะ แต่เดี๋ยวดูซิว่า นะคะเขาจะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าเขากล้าแล้วกันในเดือนนี้ มันจะเป็นเหมือนความบังเอิญแต่จริงๆไม่ใช่บังเอิญคือจะเป็นในลักษณะของ ถ้าเขาจะทำอ่ะมันจะไม่ใช่ว่า เอางานมาอ้างแต่จะเป็นในลักษณะที่ว่า คุยสัพเพเหระ ทักมาถามทักมาแสดงความห่วงใยสนใจนอกเวลางานหรือชวนทานข้าวทานขนมหรือซื้อของมาฝากหรือยิ้มให้หรือทำอะไรก็ได้ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการเป็นทางการนะคะ บทจะมานี่มาปุบปับคุณเองก็จะงงเอ๊ะปกติ คนคนนี้ไม่เคยแสดงออกแบบนี้ไม่เคยพูดแบบนี้นะ ช่วงนี้เห็นบ่อยอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือบางทีก็รู้สึกว่าเขายิ้มให้เหมือนเขาใจดีหรือบังเอิญเจอกันสมมติไปที่ตึกนี้ไปซื้อขนมไปซื้อกับข้าวเจออีกแล้ว ไปที่ลานจอดรถเจออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ แต่การแสดงของเขามันจะชัดเจนมากคนคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎได้ มันจะเหมือนบังเอิญแต่จริงๆไม่บังเอิญ มันคือการจัดสรรจากเบื้องบนจากความตั้งใจของเขา นะคะแล้วทุกอย่างมันจะ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะเห็นบ่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวคุณจะรู้เองแล้วเขาก็จะมีหันมามองคุณทักทายคุณยิ้มกับคุณนะคะจะมีความชัดเจนแบบเป็นมิตร ที่เป็นแบบว่า ไม่เป็นทางการอะเป็นอะไรที่แบบว่าสบายๆเหมือนคนที่ไม่เคยทำงานร่วมกันหรือมีความซีเรียสอะค่ะ แต่จะเป็นอะไรที่กันเองกันเองนะคะดูซิข้อควรระวังคนนี้เขามีคนเก่า เขามีความหลังเก่าเขามีครอบครัวพ่อแม่พี่น้องที่จะเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้กับคุณหรือเปล่า คนคนนี้นะคะเขา ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์นะถึงแม้ว่าจะพูดเก่งหรือไม่เก่งก็ตามเนี่ยที่ตัวเขาเองน่าจะหลุดพ้นจากวงจรของเรื่องของภาวะรักซ้อนรักสามเศร้ามาแล้วนะคะตัวเขาเองเนี่ยไม่ประสงค์เลยแหละนะคะไม่ชอบความสัมพันธ์แบบนี้นะคะตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่ มุ่งหวังในเรื่องของการทำงานการ มีอนาคตมีความสำเร็จเนาะมีเป้าหมายชีวิตหรือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะย้ายที่ทำงานหรือย้ายบ้านมาอยู่ด้วยกันในความรักตรงนี้เพราะฉะนั้นคุณคนนี้นะคะซีเรียสในเรื่องของ รักซ้อนรักสามเศร้าก็เป็นไปได้ว่าที่เขากลัวอกหักจากคุณเขาก็อาจจะแอบคิดไหมว่าคุณอาจจะมี แฟนแล้วมีคนชอบมีคนคุยอื่น นอกที่ทำงานที่เขาไม่รู้หรือเปล่าที่สังคมไม่รู้หรือเปล่านะคะ ตัวเขาเองเนี่ยภารกิจภาระเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำประจำอยู่แล้วหรือครอบครัวหรือบริวารหรือกิจการที่ต้องดูแล แต่อาจารย์มีความรู้สึกว่าถ้าข้อควรระวังกับคนคนนี้นะคะ ให้ระวังการเข้าใจผิดมากกว่ายกตัวอย่างเช่น เขาอาจจะทำงานเยอะนะคะไม่ค่อยมีเวลา มาพูดมาคุยบางทีก็เงียบ บางทีก็ตอบช้าอาจจะมัวแต่ บ้างานอ่ะ อาจจะทำให้คุณเข้าใจผิดคิดว่าเขามีคนอื่นเอาเวลาไปให้คนอื่นหรือไปคุยกับคนอื่นนะคะให้ระวังตรงนี้มากกว่านะค่อยๆค่อยๆดูนะคะค่อยๆพิจารณาไปเดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าถ้าคุณเปิดใจเนาะ สิ่งดีๆที่เขาจะทำเพื่อคุณอย่างที่เขาตั้งใจนะคะที่เป็นไปได้ในเดือนนี้ การเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างและการเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำจริงมีสัจจะรักเดียวใจเดียว คบกับคุณก็คบคนเดียวนะคะขอเริ่มต้นกับคุณอย่างตรงไปตรงมาค่อยเป็นค่อยไป มีความมั่นคงในจิตในใจคนคนนี้อาจารย์ว่าเป็นคนไม่ค่อยพูดเยอะ ถ้าพูดก็พูดตรงไปเลยตรงประเด็นไปเลยนะคะก็คือว่าเป็นคนเน้นการปฏิบัติ แสดงให้เห็นว่า สร้างฐานะอยู่นะทำงานนะทุ่มเทนะงานเยอะงานยุ่งนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแต่ก็จะมีบอกในความจริงเป็นระยะระยะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่นะคะแล้วตัวเขาเองเนี่ยมีภาวะเป็นผู้นำพร้อมจะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ นะคะหรือถ้าอะไรก็ตามที่คุณ ถ้าคุณมีเป็นคนที่เป็นคนสตรองนะมีภาวะเป็นผู้นำเด็ดเดี่ยวตัวเขาเองก็จะไม่ต่อต้าน ก็จะตามน้ำหรือปรับจูนเข้าหาคุณมันไม่ได้หมายความว่า ผู้นำกับผู้นำมาเจอกันแล้วก็ต่อสู้กันจะไม่ใช่ลักษณะที่เป็นคู่แข่งแบบนั้นนะคะ และตัวเขาเองเนี่ยนะคะ ไม่ประสงค์เรื่องการทะเลาะเบาะแว้งในทุกกรณีดังนั้นแล้วอ่ะ ถ้าเพื่อนของเขาครอบครัวของเขา หรืองานของเขาเนี่ยนะคะที่มันจะเป็นอุปสรรคนะคนคนนี้ก็จะพยายามไม่ให้ก่อเกิดหรือแก้ปัญหาด้วยตัวเขาเองเขาก็จะรับไว้ไม่ให้คุณต้องมากระทบนะคะก็จะพยายาม manage หรือ handle ให้ได้นะคะคนคนนี้จะเป็นคนที่มั่นคง แล้วก็เอาชนะอุปสรรค มีภาวะมีสัญชาตญาณของความเป็นผู้นำ นะคะดูซิว่า นะคะ ตลอดทั้งเดือนนี้นะคะ พัฒนาได้ถึงไหนนะคะ สิ่งที่เขาเป็นกับคุณ คนคนนี้เป็นคนคิดมากนะเป็นคนขี้กังวลนะคะตัวเขาเองเนี่ยนะคะให้ความสำคัญในเรื่องของการวางแผนอนาคตวางแผนชีวิตหรือแม้กระทั่งว่าวางแผนเรื่องเงินเรื่องทองเนาะแล้วก็อยากเก็บเงินแต่งงานมีครอบครัวลูกอะไรเงี้ยไม่ว่าคุณจะเป็น single mom single dad เขาเป็นหรือไม่เป็นก็ตามเนี่ยคนคนนี้ให้ความสำคัญในเรื่องของครอบครัวที่อบอุ่นอยากสร้างครอบครัวอยากมีความมั่นคงในชีวิตอาจารย์ว่าเขาวางแผนน่ะไม่ได้มาเล่นๆน่ะนะคะไม่ได้มาเล่นๆแล้วก็อยากที่จะ ทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามประเพณีตามศาสนาตามภูมิภาคความเชื่อนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นภาคเหนือภาคใต้เป็นภาคไหนกันก็ตามก็อยากทำให้ถูกต้องหรือแม้กระทั่งว่าต่างศาสนาก็อยากทำให้ถูกต้องไม่ว่าของคุณหรือของเขานะคะ คนคนนี้ต้องการที่จะ ทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมกฎหมายประเพณีจดทะเบียนมั่นหมายแต่งงานอะไรก็ว่ากันไปตามกฎหมายตามความเหมาะสมที่คุณทั้งคู่พอใจ อยากจดทะเบียนสมรสมั่นหมายแต่งงานอะให้ สินสอดทองมั่นอะไรก็ว่ากันไปเขาค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องนี้คือคนคนนี้ยึดถือความถูกต้องความมั่นคงและการให้เกียรติเขาให้เกียรติคุณมากนะคะคุณคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลได้ทีนี้อาจารย์ขอดูคุณหน่อยนะตัวคุณเองเนี่ยนะคะยังไม่แน่ใจ นะคะเพราะตัวคุณเองก็มีอะไรให้ทำเนาะแล้วก็คุณก็ผ่านอุปสรรคผ่านอะไรไปเยอะแยะมากมายกว่าจะมาถึงเดือนนี้เนี่ยกว่าคุณจะเข้มแข็งได้เนี่ยคุณก็ไม่อยากกลับไปเป็นแบบเดิมในเรื่องของรักไม่ชัดเจนเนาะหรือคนที่มาไปไปอะค่ะ ไพ่บอกว่าโชคชะตาเนี่ยกำลังทำงานนะคะทีนี้คำว่าโชคชะตาทำงานนั่นหมายความว่าบุพเพสันนิวาสโอกาสดวงดีคือโอกาสดีกำลังหมุนมานำพาคนคนนี้มา เป็น perfect timing เป็นโอกาสเป็นจังหวะให้เข้ามานะคะได้เจอกันได้เรียนรู้ นะคะแต่การเรียนรู้ครั้งนี้มันไม่ได้แมทช์กัน 100% เลยนะคะต่อให้พรหมลิขิตนำพา คุณทั้งคู่ยังมีบททดสอบที่จะต้องเรียนรู้นะคะแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำความเข้าใจการพูดการฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ แล้วก็การมี ความอดทนอดกลั้นการรอคอยการเก็บเงินเก็บทองสร้างอนาคตหรือรอเวลาที่เหมาะสมในการเปิดตัวอันเนี้ยไม่ใช่ว่าไม่ชัดเจนนะเขาชัดเจนแต่ด้วยคุณเองอาจจะยังไม่แน่ใจก็ไม่อยากจะเรียกแฟนก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะถูกไหมคะก็อาจจะดูกันไปก่อนว่ามั่นคงว่าคนนี้ใช่ตัวจริงไหมเขาจริงจังไหมนะคะซึ่งอาจารย์พูดเลยคุณจะรับความเป็นธรรมความถูกต้องอย่างที่คุณปรารถนา ในพื้นดวงมีโอกาสได้มั่นหมายแต่งงานจดทะเบียนสมรสหรือทำอะไรที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมประเพณีจริยธรรม คุณทั้งคู่ มีบุญเก่าสัมพันธ์กันค่ะ พอคุยกันไปสักพักหนึ่งหรือรู้จักกันไปสักพักหนึ่งหรือเปิดใจหรือเริ่มที่จะคบหาเนี่ย คุณทั้งคู่จะมีความรู้สึกว่ามีความชอบ หรือคิดหรือพูดหรือรู้สึกคุ้นเคยถูกชะตาถูกโฉลกกันแบบเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อนหรือคุณทั้งคู่อาจจะมีหน้าตาบุคลิกภาพที่คล้ายกันก็ได้ นะคุณทั้งคู่จะมีความรู้สึกคุ้นเคยนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าตลอดทั้งเดือนนะคะพัฒนาได้ถึงไหน ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามกาลเวลาค่ะนะคะ แล้วก็ค่อยๆดูไปนะคะ การดูครั้งนี้นะคะอาจารย์อยากให้ไม่ต้องถึงขั้นกับว่ากดดันหรือโฟกัสอินมากนะคะเพียงแต่ว่าจริงใจมั่นคง ไปตามสถานการณ์คุณตั้งใจทำอะไรทำต่อไปนะจะเก็บเงินเก็บทองสร้างอนาคตส่วนคุณคนนี้นะคะเข้ามาในชีวิตคุณก็พิจารณาไปให้คะแนนไปเรียนรู้ไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลคือชาวธาตุน้ำบางทีเป็นคนคิดมากนอนไม่ค่อยหลับ ละสัมละสาย อยู่บ่อยครั้งนะคะพอรู้อะไรปุ๊บนิดหนึ่งคุณจะเริ่มเอามาคิดละแล้วก็ไม่หยุดคิดด้วยนะคะกลางคืนก็ไม่หยุดคิดวันพระวันโกนก็ไม่หยุดคิดเพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะให้ระวัง ความคิดความรู้สึกบางชั่วแล่น ในเรื่องของ ความสงสัยการไปส่องการไปมอง การมีความคิดแปลกๆในจินตนาการของคุณ ความสงสัยในด้านลบแปลกๆให้ระวังตรงนี้นะคะ แต่อาจารย์เชื่อว่าความจริงคือความจริงอะนะคะแล้วเดี๋ยวความจริงจะปรากฏว่าคนคนนี้จริงจังกับคุณมากแค่ไหนมันอาจจะมีบ้างที่คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณโดนทดสอบว่าเอ๊ะ เขาเลิกกับคนเก่าเขาจริงไหมที่เขาเงียบเดี๋ยวเขาไปทำอะไรทำไมเขามาหายหายอะไรพวกนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะขอให้คุณหนักแน่นและเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง เชื่อในเบื้องบนปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปคุณมีบททดสอบในเรื่องของการสื่อสารการส่องสื่อโซเชียลมันจะทำให้คุณนอนไม่หลับส่องได้ค่ะดูได้สงสัยได้แต่อย่าถึงขั้นกับเป็นพิษเป็นภัยกับตัวเอง ดูเพื่อรู้นะคะอย่าดูเพื่อทุกข์นะคะดูเพื่อทำความเข้าใจนะคะอย่าดูเพื่อความไม่สบายใจนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีคือความจริงก็คือความจริงอะโอกาสนะคะโอกาสจะเกิดขึ้นนะคะก็อยู่ที่คุณนะคะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเป็นไปแต่เดือนนี้จะมีพิสูจน์ให้เห็นนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของประสบการณ์เก่าๆที่จะทำให้คุณรู้สึก กลัวไม่กล้าเปิดใจ เนี่ยค่ะ ชาวธาตุน้ำเนี่ยบางคนบางท่านยังอยู่ในช่วงเยียวยาตัวเองหรืออยู่ในช่วงเพิ่งไปรู้ความจริงมาเนาะว่าคนในอดีตคนที่ผ่านมาหรือคนเมื่อสักครู่เนี้ยนะคะไม่ใช่คนนี้นะ เขามีคนอื่นเขาไม่ได้ชัดเจนกับคุณหรืออะไรก็ตามที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้ ไม่อยากเจอแบบเดิมอะนะคะก็อย่าไปคิดว่าเราจะเจอนะคะชีวิตเริ่มต้นใหม่ก็ต้องเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมนะคะ ถ้ายังไม่ไหวถ้ายังไม่มั่นใจถ้ายังไม่พร้อมก็คุยกันตรงๆบอกกันไปเลยหรือบอกตัวเอง ตั้งเป้าหมายตัวเองว่าในช่วงนี้ขอเยียวยาก่อนขอถอยออกมาก่อนขอทำในสิ่งที่ตัวเองใช้พลังงานตรงนี้ทำงานนะให้มีสมาธิก่อนก็ได้และเดี๋ยวนะคะคนคนนี้ด้วยความตั้งใจจริงแล้วเขาวางแผนชีวิตวางแผนอนาคตเนี่ยการวางแผนมันอาจจะไม่ได้ยาวมากหรือสั้นมาก นะคะแต่ทุกอย่างมันจะเป็นจริงได้เพราะคนคนนี้อาศัยความจริงใจและความตั้งใจดีเพราะฉะนั้นคุณเป็นเพียงผู้เรียนรู้ผู้ชมนะคะอย่าเป็นผู้ที่แบบจมอยู่ในความทุกข์นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาพิสูจน์กันหลักหลายเดือนไปจนถึงปีก็ได้แต่อย่าคิดว่าอะไรยาวนานค่ะไม่ต้องไปกำหนดเวลาแต่ให้รู้ว่าเดือนนี้มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วเราให้พิจารณา360องศาว่าตอนนี้เราโอเคเราไหวไหมเราชอบแบบนี้ไหมหรือเราไม่ชอบหรือเราอยากจะเรียนรู้ไหมนะเอาตามจริงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จนะเพราะคนคนนี้ตั้งใจนะตั้งใจจริงแล้วมาดี เนี่ยค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้คุณสูญเสีย ความเป็นตัวเองในด้านของความมั่นคงความหนักแน่นนะคะความเข้มแข็ง ความเป็นผู้นำบางอย่าง ในการทำงานนะคุณไม่สูญเสีย แต่ในเรื่องของความรักคุณอาจจะสูญเสียตัวเองในอดีตที่ผ่านมายกตัวอย่างเช่น คุณเป็นคน ยึดถือความถูกต้องการเป็น รักเดียวใจเดียว แต่พอคุณไปเจอคนในอดีตน่ะมันทำให้คุณต้องทนอยู่ในสภาพของรักซ้อนรักไม่ชัดเจนนะคะหรือเจอคนที่ไม่จริงจังอะนะมันเลยทำให้คุณเสียเซลล์แต่ตอนนี้อาจารย์เชื่อว่า ในเดือนนี้คุณจะเยียวยาได้สำเร็จ และคุณจะได้เริ่มต้น ได้พูดคุยได้เรียนรู้ การเริ่มต้นไม่ได้หมายความว่าจะต้อง commitment หรือบังคับให้ได้มาไม่จำเป็นค่ะ การเริ่มต้นนะคะคือการเริ่มเรียนรู้เหมือนเราเข้าโรงเรียนค่ะเหมือนเราเป็นเด็กอนุบาลอะเข้าโรงเรียน เราเข้าไปวันแรกเราก็ไม่ได้สำเร็จอนุบาล1อนุบาล2เลยถูกต้องไหมคะเราก็ต้องเรียนรู้ในแต่ละวัน แต่การเริ่มต้นมันคือโอกาส ไปสู่ความสำเร็จ คือประสบการณ์ คือความสุข คือความสนุกสนาน มองทุกอย่างให้เป็นการเรียนรู้ที่มีคุณค่านะคะอาจารย์เชื่อว่าคุณจะมีความสำเร็จ เพราะถ้าคนคนนี้ตั้งใจมาดี มุ่งมั่นการเป็นครอบครัว พร้อมนะคะทรัพย์สินเขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมมาก แต่เขาเป็นคนขยันนะอาจารย์ว่า หรืออาจจะได้มรดกสมบัติจากคุณพ่อคุณแม่วงตระกูลนะคะเป็นทุนเดิมยกตัวอย่างเช่น ตระกูลเขาเป็นคนต่างจังหวัดมีที่ดินทึกสวนไร่นาเนาะอยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะคะวันหนึ่งนะคะรอเกษียณแล้วไปอยู่ด้วยกันอะไรเป็นต้น อันนี้มุมมองความคิดเขาเป็นอะไรที่แบบ เป็นแนวยั่งยืนอะนะคะเป็นแนวแบบใช้ชีวิตด้วยความสุขความมั่นคง ในการดำรงชีวิตแบบไม่โอ้อวดทีนี้ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ให้รักษาเพียงแค่ว่าใจให้เข้มแข็งอารมณ์อย่าขึ้นลงแค่นั้นเอง และทุกอย่างของคุณจะ perfect และดีนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณกับเขามีเลข 36 และเลข 10 นะคะ ก็ถ้าฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลาย ๆ ท่านบริจาคผ่านปุ่มขอบคุณ ปุ่ม Super Thanks ข้างล่าง ทุกมูลค่าทุกท่านมีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปให้ดูให้ชม หรือท่านใดจะใจดีมีเมตตากับอาจารย์ บริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ก็ได้เช่นกันก็จะเป็นพระคุณอย่างมากนะคะ ก็ขอพรทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน หากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานเองชอบอันใดก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จ เป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปขอให้มีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังกันทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ